สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ มากินข้าวปุ้นเนาะค่ะ ข้าวปุ้นเหลือเมื่อคืนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ลูกชิ้นค่ะ <laughs> แล้วก็ตีนไก่ มาค่ะ มากิน กินแก้แห้งค่ะ เมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อยค่ะ กับหมู่ <laughs> พริกก็เป็นหน่วยเลยเด้อค่ะนี่ เหลือเมื่อคืนละค่ะ เอามากิน อุ่นกิน ฮ้อนๆเลยค่ะนี่ เมื่อคืนหมู่เพิ่นมาหาไงค่ะ ก็เลยแบบว่า นั่นล่ะค่ะ เฮ็ดกับข้าวกินกัน แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย มีส้มตำเนาะค่ะ แล้วก็ขนมจีน ข้าวปุ้นนี่ล่ะค่ะ ตีนไก่น้ำยาตีนไก่น้ำยาป่า ตื่นเช้ามาก็แห้งจักหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนได้เนาะค่ะ เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ได้ เพราะว่าโดนๆกินเทื่อหนึ่ง บ่ได้แบบว่ากินพร่ำเพรื่อไหมค่ะ ฮ้อน มันมีฮ้อน ผักก็บ่มีกินกับแกล้มดอกค่ะ มื้อนี้กินกันสองคน พ่อบักน้อยๆนี่ไปเฮ็ดงานค่ะ
จำบัก
ทำงาน เฮ็ดงาน แม่นบ่ลูก แซ่บลูก
แซ่บอีหลี
แซ่บบ่ลูก แห้งค่ะ แห้ง <laughs> มื้อนี้ อากาศข้างนอกหนาวค่ะ หนาวอีหลีค่ะ ตื่นเช้ามานี่ก็เฮ็ดอาหารเช้าเนาะค่ะ เฮ็ดอาหารเช้าแล้วก็ ส่งบักหล้าไปโรงเรียน กลับมาสาวอุ้มก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่คือเก่าค่ะ แล้วก็เตรียมกับข้าวไว้ให้ปู่ยามแลง พ่อปู่เพิ่นก็ ตั้งแต่ย่าเสียเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นซึมๆค่ะ อยู่แต่ในห้อง ขึ้นไปจั่งซี้เพิ่นก็ อักแต่อยู่ในห้องแหมค่ะ เข้าใจอยู่ค่ะ เหมือนกับแบบว่าเพิ่นอยู่กันมาโดน เพิ่นก็เลยเป็นอิหยังที่แบบว่า ซึมค่ะ เศร้าโศกเสียใจเนาะค่ะ เข้าใจอยู่ว่าคนคู่ชีวิตจากไปจั่งซี้แหมค่ะ กินสปาเกตตีนำแม่ลูกเด้อ เป็นบางมื้อถ้าแบบว่าเพิ่น อารมณ์ดีจักหน่อยจั่งซี้เพิ่นก็จะลงมาเล่นกับหลานเนาะค่ะ เพิ่นเปลี่ยนไปหลายแล้วก็เพิ่นบ่ค่อยสำบายพร้อม ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านเนาะค่ะ กับข้าวกับน้ำส่วนหลายก็เป็นสาวอุ้มเนาะค่ะเฮ็ดให้เพิ่น เพราะว่าตามปกติก็เฮ็ดเพื่อทุกคนอยู่แล้วจั่งซี้แหมค่ะ เวลาหลานมาเล่นนำหลานผู้น้อยๆแหมค่ะ เวลาเพิ่นมาเล่นนำสาวอุ้มก็จะเฮ็ดให้เพิ่นห่อกลับบ้านไปนำเพราะว่าลางเที่ยพ่อแม่เพิ่นก็ยาก ยากเฮ็ดงานเฮ็ดการ แซ่บลูก ฮ้อน กินข้าวแล้วก็สิเฮ็ดการบ้านค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ ไปโรงเรียนเคิ่งมื้อ กลับมาก็มีการบ้านให้เฮ็ดมื้อนี้ล่ะค่ะ มื้ออื่นจั่งได้เล่นหมดมื้อ มื้ออื่นก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะ อยู่บ้าน ช่วงนี้ก็คือจั่งว่าล่ะค่ะ ออกไปไสก็ยาก แห้งมาเนี่ย กินหยังบ่ค่อยได้ค่ะ กินแล้วก็ แซ่บค่ะ จั่งใดสาวอุ้มขอตัวก่อนเนาะค่ะ สาวอุ้มย้านคลิปมันโดนเนาะค่ะ สาวอุ้มก็อิ่มแล้ว กินได้บ่หลายค่ะ กินได้แค่นี้ แห้งเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็มาทักทาย มานั่งเว้ากันเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวสาวอุ้มต้องขอตัวก่อนเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ